คำเตือน นิยายเรื่องนี้มีเนื้อหาความรุนแรงทางเพศ ไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี นักเขียนไม่ได้มีเจตนาจะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพใดๆ หรือพาดพิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และไม่ได้มีเจตนาชักจูงชี้นำให้เกิดค่านิยมทางเพศที่ผิดศีลธรรมอันดีงามทางสังคม ผู้เขียนได้แต่งขึ้นจากจินตนาการของตนเองเท่านั้น สถานที่และตัวละครในเรื่องไม่มีอยู่จริง จึงเหมาะสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ตอนที่สาม เพื่อนใหม่ โถงห้องเรียนรวม แปดโมงห้าสิบเก้า นาที วิชาโครงสร้าง ศูนย์หนึ่ง Constructure ศูนย์หนึ่ง คือวิชาสถาปัตยกรรมพื้นฐาน ที่นักศึกษาชั้นปีที่สองทุกภาคต้องได้เรียน โดยวิชานี้ตรวจงานทีละเทอม แต่ต้องเรียนลากยาวถึงปีสาม ระหว่างนั้นจะมีบางภาควิชา แยกตัวไปเรียนเฉพาะทาง ตั้งแต่ปีสองเทอมสอง เมื่อเริ่มคลาสวันแรก อาจารย์จะเชิญวิทยากรออกแบบบ้าน มาเป็นคนประเมินโปรเจกต์ในขั้นตอนสุดท้าย วิธีการเรียนคือแบ่งนักศึกษาให้เหมาะกับปริมาณงานเป็นกลุ่มใหญ่ กลุ่มละ หกถึงเจ็ด คน รันนับจำนวนคนในกลุ่มตัวเองแล้ว ยังขาดอีกหนึ่งคนพอดี เขาเริ่มมองซ้ายแลขวา หวังจะเจอโชคดี จะได้ส่งรายชื่อให้อาจารย์ภายในคลาสนี้เลย เดี๋ยวกูมานะ ไอ้รัน มึงจะไปไหน คนยังไม่ครบเลยนะ แบงค์เอื้อมมือมาหมายจะดึงเสื้อรัน แต่ก็ไม่ทันเสียอย่างนั้น ไอ้ห่าเอ้ย อย่าบอกนะว่าหิวอีกแล้ว รันตรงไปทางที่เล็งไว้ นั่นคือผู้ชายผมลุกเซอร์ทำหน้าบอกบุญไม่รับ นั่งอยู่บน slope ที่สูงและไกลจากโพเดียมอาจารย์ วาดขายาวทีเดียวสามขั้นบันได แป๊บเดียวก็ถึงที่หมายได้อย่างว่องไวแล้ว สวัสดีครับ คุณ เอ่อ เอ่อ ผมชื่อรัน มาหาคุณเพราะว่าอยากได้เพื่อนร่วมกลุ่ม ไม่ทราบว่าคุณมีกลุ่มหรือยังเอ่ย คู่สนทนาไม่ตอบ เอาแต่เงยหน้ามอง มองเหมือนรู้จักกัน เอ่อ คุณ ได้ยินที่ผมพูดไหมครับ รันสงสัย ทำตัวเอียงเหมือนสงสัยขณะถามต่อ เอ่อ มองแบบนี้แปลว่าอะไรอ่ะ หรือว่าเรารู้จักกันมาก่อน ก็ไม่เชิง เฮ้ย พูดแล้ว รันยิ้มหวานหยด คือกลุ่มผมยังคนไม่ครบอะครับ ถ้าคุณยังไม่มีกลุ่มก็มาอยู่ด้วยกันเถอะนะครับ พูดกันเองก็ได้นี่ อ่ะ ได้จริงเหรอ เออ กูกูมึงมึงมาได้เลย เชี่ย ชอบมึงจังวะ รันตบเข่าเหมือนถูกใจนักหนา ขยับตัวไปนั่งที่เก้าอี้เลคเชอร์ตัวข้างๆ ท่าทางตื่นเต้นเอาการ มึงชื่ออะไรอะ รุธ โอเค รุธเทอมนี้มึงมาอยู่กับกูนะ ทีแรกรุธไม่รู้ว่ารอยยิ้มสว่างไสวที่มองจากระเบียงคอนโดเป็นอย่างไร พอได้พินิจระยะใกล้ๆถึงรู้ว่ากระชากใจจนสมองคิดคำพูดไม่ทัน เขาเดินตามรันไปยังกลุ่มเพื่อนใหม่ด้วยท่าทางที่เหมือนตุ๊กตาหมาไม้ที่เพิ่งโดนไขลานสดๆร้อนๆหลายวันต่อมา รุธในสภาพเหงื่อท่วมตัว ยกมือนวดท้ายทอยคลายเส้นขณะป้อนรหัสผ่านเข้ามาในห้อง รอจนสัญญาณร้องบอกเบาๆประตูจึงปลดล็อก เขาถอดรองเท้าผ้าใบราคาแพงสำหรับจ็อกกิ้งยามเช้าไว้หน้าตู้ไม้สูงระดับหน้าแข้ง เสียงแจ้งเตือนโทรศัพท์ดังรัวอยู่ในกระเป๋ากางเกง เพียงแค่มาหยิบออกมาดูเขาก็พอจะรู้ว่าเป็นเรื่องอะไร ตั้งแต่เข้ากลุ่มกับเพื่อนใหม่ในวิชาโครงสร้างมือถือของเขาก็เอาแต่ส่งเสียงทุกวันไม่มีหยุดหย่อน ไม่อยากจะคิดว่าการมีเพื่อนจะนำเรื่องน่ารำคาญมาสุมอกแต่ก็อดไม่ได้การอยู่ตัวคนเดียวมานานมีแนวโน้มจะลืมการเข้าสังคม ที่จริงเพื่อนในกลุ่มใหม่ก็ไม่ได้ทำให้เขาเอื่อมระอา หรือกล่าวโดยเจาะจงกว่านั้นได้ว่ารุธมีปัญหาแค่กับไอ้ยิ้มหวานคนนั้นคนเดียว จังหวะที่รุธวางของใช้ที่นำติดตัวไปวิ่งวางไว้บนโต๊ะเตี้ยข้างโต๊ะเขียนแบบสายตาคมพลันเหลือบเห็นข้อความจากคนที่เขาเพิ่งจะนึกถึงไป รันน่าจะมีนิสัยรัวแชทหาชาวบ้านแบบไม่ดูตาม้าตาเรือ รูทมึงอยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหม ตะกี้เช็คชื่อคนตื่นแล้วมึงไม่มาส่งสติกเกอร์อะ มาร์ชเพิ่งนัดว่าวันนี้จะคุยงานที่บ้านกูนะ มาถูกไหม เออจะมาถูกได้ไงมึงไม่ได้สนิทกับกูซะหน่อย เอางี้กูจะไปหาแล้วกันจะได้ง่ายๆแล้วนี่มึงอยู่บ้านหรืออยู่หอต้องบอกแม่ก่อนไปบ้านเพื่อนไหม รุดกอดอกมองข้อความจากหน้าจอโทรศัพท์อย่างประเมินท่าทีไอ้ยิ้มหวานส่งสติกเกอร์มาตัวหนึ่งแล้วเงียบไป ดูท่าแล้วคงเป็นการเว้นจังหวะพิมพ์ที่อาจมีนัยยะสำคัญ รุดจึงคอยอย่างใจเย็น สักพักก็เห็นค่าตาว่าอีกฝ่ายแชทมาในอีกสองหรือสามนาทีให้หลังจริงๆมึงยังไม่ตื่นจริงปะเนี่ย อ่ะอ่ะอ่ะคนหล่อใจดีสรุปให้ วันนี้บ่ายโมงงานกลุ่มวิชาโครงสร้างมีนัดวางแผนที่บ้านกูถ้ามาไม่ถูกก็บอกที่อยู่ไว้ในนี้ได้เดี๋ยวให้มาร์ชไปรับ ตื่นแล้วก็ตอบกูด้วยจะได้รู้ว่ายังมีชีวิตอยู่เนอะ ไม่รู้ทำไมต้องหลุดขำ ไม่น่าเชื่อว่าคนแบบนี้จะเป็นคนเดียวกับที่ช่วยแม่ค้าข้าวเฝือกขายข้าวเหนียวหมูปิ้งจนหมด รุดกะไว้ว่าทำธุระส่วนตัวเสร็จจะกลับออกมาตอบรัน แต่แล้วเมื่ออาบน้ำเสร็จข้อความแชทจากแม่ก็ผุดตัวขึ้นบนหน้าจอมือถือหลายต่อหลายกรอบสี่เหลี่ยมเรียกให้เขาสนใจเสียก่อน สุขสันต์วันเกิดนะจ๊ะตีเล็ก วันนี้วันดีแม่เลยไปทำบุญกับสินแสที่รู้จักกัน ขอให้เป็นวันเกิดที่สมหวังทุกประการนะจ๊ะ ลูกเปิดเทอมแล้วใช่ไหม เรียนวันแรกเป็นไงบ้างจ๊ะ หรือต้องเปลี่ยนคอนโดใหม่ถ้าเล็กไปบอกได้นะจ๊ะ มาม่าอยากให้อยู่สบายๆมาม่าอาจจะทักเช้าไปหน่อยแต่ตีเล็กตื่นแล้วโทรหามาม่าหน่อยนะ มาม่าคิดถึงมากอยากให้อาตีกลับใต้สักที คุณพ่อกับฤทธิ์ก็คิดถึงเหมือนกันตีเล็กว่างเมื่อไหร่ก็กลับได้เสมอนะจ๊ะ รุดพรายยิ้มบางเป็นรอยยิ้มที่อ่อนโยนและจริงใจ แม่กับพี่ชายคือสองคนในชีวิตที่รุดรัก ในขณะเดียวกัน รุดไม่ใช่ลูกชายประเภทที่จะแสดงความรู้สึกอย่างตรงไปตรงมากับผู้เป็นแม่เท่าใดนักที่ผ่านมาจึงมีแต่แม่ที่แชทมา เขาเองไม่เคยติดต่อไปก่อนเลยสักครั้ง ประกอบกับช่วงปีหนึ่งรุดมีหลายคลาสเรียนที่เรียนหนัก แทบไม่มีเวลาปลีกตัวมาใส่ใจเรื่องครอบครัว เขาเจอฤทธิ์ครั้งเดียวตอนพี่ชายขึ้นมาประชุมธุรกิจที่กรุงเทพแล้วแวะมาเยี่ยม เขาว่าจะหาโอกาสขอโทษแม่ในเรื่องนี้ แต่เอาเข้าจริงเมื่อมีโอกาสก็กลับพูดไม่ออกเอาซะดีๆคิดถึงมาม่าเหมือนกันครับ ขอบคุณเรื่องที่ทำบุญวันเกิดให้ด้วย มาม่าไม่ทักงี้ผมคงลืมไปแล้ว เอาไว้ผมโทรหาตอนที่ผมว่างนะครับ เขาตอบกลับแม่ไปเช่นนั้น รุดใช้เวลาทาครีมและสวมเสื้อผ้าอีกราวๆหนึ่งชั่วโมง ก่อนจะออกจากห้องพร้อมอุปกรณ์ทำความสะอาดรถมอไซค์ ขณะคอยลิฟต์ที่กลางชั้นก็มีคนวัยทำงานวันเสาร์เข้ามาใช้งานลิฟต์ตัวเดียวกันเป็นประจำ เราก้าวไปข้างในพร้อมกันอย่างเงียบเชียบ รุดและคนเหล่านี้ต่างคุ้นหน้าคุ้นตาตามประสาเพื่อนบ้านแต่ไม่คิดทักทายกันอย่างสนิทชิดเชื้อ ชีวิตคนในเมืองในรูปแบบต่างคนต่างอยู่ ล้วนเป็นไปในลักษณะที่ห่างเหินเช่นนี้อยู่แล้วจะเว้นก็แต่เพียง มีบุหรี่ไหม สูบแต่เช้าเชียว รุดพูดพลางกรอกตาได้ยินคนข้างกายหัวเราะทุ้มก็ยิ่งหงุดหงิด แล้วนายจะไปไหนนี่วันเสาร์นะ ไม่ได้เป็นพนักงานออฟฟิศซะหน่อย แหม ไม่เคยจะเรียกฉันพี่สักทีนะ คนมีศักดิ์เป็นพี่ชายข้างห้องยังคงยียวน ไม่คิดว่าคนอย่างฉันเนี่ยจะมีการมีงานทำเป็นหลักแหล่งบ้างเหรอ <laughs> อย่ามาพูดให้ขำ เอ้า ก็ไม่เชื่อไง ก็ไม่ได้พูดให้เชื่อ สรุปมีหรือเปล่าครับบุหรี่อ่ะมีหรือเปล่าครับน้อง รุดกระเดาะปากขัดใจ ล้วงซองบุหรี่ราคาแพงจากกระเป๋ากางเกงมายื่นให้ แค่มวนเดียวเท่านั้นนะ พร้อมกับสั่งการเช่นนั้น เชี่ยขี้งกจัง คนพูดยิ้มร่า นิ้วเรียวหยิบไปหนึ่งมวนอย่างซื่อสัตย์ ช่วงนี้เรียนเป็นไงบ้าง เป็นแม่ฉันหรือไง งั้นเป็นแม่ทูนหัวได้ไหม ประสาท เพื่อนบ้านกวนโอ้ยหัวเราะชอบใจในลำคอ สักพักเสียงสัญญาณในลิฟต์ก็ดังติง บ่งบอกว่าถึงที่หมายเรียบร้อยแล้ว ผู้ใช้ลิฟต์จำนวนหนึ่งต่างกรูออกไปอย่างเร่งรีบ โดยจำอ้าวเดินตัดโถงใหญ่ไปทางประตูใหญ่ของคอนโด รุดมองภาพดังกล่าวอย่างเข้าใจหัวอก การเลือกใช้บริการขนส่งสาธารณะ ไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าหรือรถไฟใต้ดินในเช้าวันเสาร์สะดวกกว่าขับรถเองเป็นไหนๆรุดเหลือบเห็นพี่ชายข้างบ้านเหลียวไปทางลานจอดรถซึ่งเป็นทางเดียวกับเป้าหมายของเขา เขาจึงเร่งฝีเท้าตามไปติดๆแทน อีกฝ่ายชะงักฝีเท้าเมื่อรุดเรียกชื่อ มีอะไร ก่อนหันตัวมาสบตามือสองข้างกำลังใช้ไฟแช็กจุดบุหรี่ได้ท่าทางสบายๆทำงานประจำจริงๆแล้วใช่ไหม ไม่ได้หลอกฉันเล่นแน่นะ แล้วทำไมฉันต้องล้อเล่นด้วยมิทราบฮะ แทนพูดแดกดัน ลมหายใจเคลือบควันบุหรี่กลิ่นเมนทอล เย็นเฉียบฟุ้งทั่วใบหน้า เอาตัวเองให้รอดก่อนเถอะน้องชายมาเรียนกรุงเทพตัวคนเดียวแบบเนี้ยไม่หัดคบเพื่อนไว้จ้างให้ก็อยู่ไม่รอดหรอก อะไรวะฉันถามดีๆด้วยซ้ำนะ รุดชักโมโห เอาเหอะจะไปไหนก็ไปทำอะไรก็ทำ ฉันแค่กลัวว่านายจะเป็นแบบตอนนั้นอีก <laughs> คนเราโง่แค่ครั้งเดียวก็เกินพอแล้ว เออก็ดีที่ฉลาดขึ้นมาบ้าง แทนยักไหล่ทำตัวไม่สะท้านกับคำเหน็บแนมทุกชนิดก่อนจะปลีกตัวไปทางรถยนต์โดยไม่เอ่ยคำล่ำลาซึ่งรถก็ไม่ได้ร้องขอ ต่างคนต่างแยกย้ายกันตรงนั้น ทุกเช้าวันเสาร์หากไม่มีธุระด่วนที่ไหน รถมักจะใช้เวลากับน้องเดียหรือก็คือบิ๊กไบค์คันโปรดตลอดกาล มันเป็นของขวัญชิ้นงามจากพี่ชายในวันที่คณะสถาปัตยกรรมประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิสอบสัมภาษณ์ ผลสอบเป็นไปตามที่คาดหวัง รุดสอบติดคณะในฝันด้วยคะแนนสูงชิดเพดาน แม่กับพี่ชายต่างร่วมแสดงความยินดีไม่ว่าจะมอบของขวัญหรือจัดงานฉลองให้รุดก็ได้รับมาแล้วทุกรูปแบบ ยกเว้นก็แต่พ่อ หลังจากที่พ่อรู้ว่าเขาไม่ได้เลือกเรียนคณะบริหารแบบเดียวกับพี่ชาย พ่อก็ไม่คิดจะมองหน้าหรือพูดคุยกับเขาอีกเลย คิดมาถึงตรงนี้ก็เจอแต่ทางตัน รุดส่ายศีรษะขับไล่เรื่องเก่าๆออกไปจากกระแสนึกคิด เขานั่งยองลงข้างตัวรถพร้อมอุปกรณ์บำรุง จุดบุหรี่ทำสมาธิสักมวน ค่อยลงมือทีละขั้นตอน โดยเริ่มจากปัดฝุ่นทั่วคันรถ ก่อนหน้านี้ที่รุดไปเรียนโดยรถไฟฟ้า เพราะน้องเดียถูกนำตัวไปซ่อม เนื่องจากท่อไอเสียและถังน้ำมันมีปัญหา ช่างเอซ่อมได้ด้วยดีในเวลาไม่กี่วัน ทว่ารุดอยากตรวจสอบสภาพรถอย่างละเอียดอีกครั้ง จึงตัดสินใจฝากน้องเดียไว้ที่อู่ร่วมสามสัปดาห์ กระทั่งช่างเอโทรมาบอก ในวันเข้าคลาสเรียนวิชาโครงสร้างวันแรก ว่าน้องเดียหายป่วยเป็นปลิดทิ้งแล้ว ขณะกำลังเพลิดเพลินกับลูกรัก เสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้น คราวนี้ไม่ใช่ข้อความ แต่เป็นสายเรียกเข้า รุดมองหน้าจอแล้วขมวดคิ้วฉับ สไลด์นิ้วโป้งรับสายแม้ในใจจะก่นด่า ว่าไอ้ยิ้มหวานนี่มันเซ้าซี้ชิบหายก็ตาม อะไร โห นี่มึงทักทุกคนที่โทรมาหาแบบนี้เหรอวะเนี่ย อย่าไร้สาระ มีอะไรก็รีบๆพูดมา กูยุ่งอยู่ ทำไมต้องดุด้วยอะ จะพูดไม่พูด ถ้าไม่พูดกูจะวางแม่งเลยไอ้เหี้ย เอ้า ด่ากูเฉย ใจเย็นดิ แค่จะถามว่าเห็นไลน์กลุ่มไหม ไม่เห็น รุดโกหกไลน์กลุ่มอะไรของมึง วันนี้บ่ายโมง นัดคุยแผนงานที่บ้านกู ถ้าไม่สะดวกมาเองก็โทรหามาร์ช มันจะได้ไปรับ แต่ถ้ามึงมาถูกอะกูจะแชร์ location ไว้ให้ มึงจะมาก่อนเวลาก็ได้ เพื่อนกูมานัดดูหนังตอนสิบโมงนี่แหละ เผื่ออยากจอยด้วย งั้นกูไปเอง แชร์ที่อยู่มาก็พอ โอเคก็แค่เนี้ยดุเป็นหมาเลยสัส มึงแม่งเซาซี เซาซีเหี้ยอะไรวะ ทำอย่างกับกูโทรหาทุกวันไงเนี่ย กูไม่เห็นไลน์กลุ่ม แต่กูเห็นไลน์ส่วนตัว เข้าใจหรือยัง รัวไลน์มาขนาดนั้นยังจะบอกว่าตัวเองไม่เซาซีอีกเหรอ ไปเคาะสมองตรวจความผิดปกติบ้างนะถ้าว่างอ่ะ เฮ้ย ปากจัดจังวะ ก็มาดิครับ กลัวที่ไหนอะครับ ประสาท อ่ะ ด่ากูอีกแยะ เออ ด่า ไม่ประสาทแล้วจะร้อนตัวทำไมไม่ทราบ รุดพูดจบประโยคก็ฉุดคิดได้ ว่าอาจจะติดฝีปากประมาณนี้ มาจากพี่ชายข้างห้องก็ได้ เรามีอะไรอีกไหม ถ้าไม่มีกูจะได้วาง ที่จริงก็ไม่มีหรอก แต่คนดีๆที่ไหนเขาจะไล่คนอื่นแบบมึงบ้าง แล้วคนดีๆที่ไหนเขารัวไลน์ใส่คนอื่นเป็นสิบสิบอันทั้งๆที่ไม่ได้สนิทกันแบบมึงบ้างฮะ ก็มึงไม่เช็ดอิงกรุ๊ปงาน เป็นเด็กหรือไง ก่อนเรียนต้องเช็คชื่อ กูไม่ทำเลยสัตว์
มึงต้องปิด noti แน่ๆ
ปิดไม่ปิดก็เรื่องของกู
ถ้ารู้ว่ากวนตีนขนาดนี้ไม่ชวนเข้ากลุ่มแต่แรกก็ดีหรอก
ก็เรื่องของมึงอยู่ดี
เออ พูดถึงงานกลุ่ม ทำไมวันนั้นมึงนั่งซะไกลเลยวะ เอาจริงพวกสถาปัตย์หลักนั่งใกล้อาจารย์กว่าพวกกูอีกมั้ง มึงไม่มีเพื่อนหรอ หรือว่าเพื่อนสนิทขาดเรียน เนี่ยเนี่ยเพื่อนกลุ่มกูคนนึงก็ยังอยู่ต่างประเทศเหมือนกันนะ แต่อิงบอกว่าบอกอาจารย์สุธีไว้แล้ว ก็เลยเอาชื่ออิงลงกลุ่มด้วย เดี๋ยวมึงก็ได้เจอ อิงแม่งนางฟ้าเดินดินดีๆนี่เอง
คราวนี้รุดไม่โต้ตอบ ที่จริงเขาจงใจอยู่เงียบๆจนกว่าไอ้ยิ้มหวานจะเปลี่ยนเรื่องไปเอง แม้ไม่ค่อยได้คุยกัน แต่การสังเกตจากแชทไลน์กลุ่ม ก็พอจะเดาได้ว่า รันเป็นเจ้าพ่อ topic ทั่วสารทิศ ไม่ว่าจะเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ รันก็เก็บมาคุยได้หมด
ฮัลโหลฮัลโหลไอ้รุดได้ยินกูไหมเนี่ย หรือมึงวางสายไปแล้วจริงๆวะ
รุดถอนหายใจเสียงดัง บุหรี่ใกล้หมดมวน โดยที่ปัดฝุ่นน้องเดียไม่ถึงครึ่งทาง เขาตอบน้ำเสียงติดยานข้างเล็กน้อยไปว่ากำลังคิดอยู่ว่า ถ้ามึงยังไม่หยุดพูดกูจะตัดสายแม่ง
เนี่ยมึงกวนตีนจัดๆ เจอหน้าจะเอาตีนยัดหน้าผากให้เข็ดนะ แต่กูไม่กวนแล้วก็ได้ จะแชร์ location ไว้บ่ายโมงเจอกันแค่นี้นะ
เดี๋ยว
อะไรอีก
มึงอยู่ไหนทำไมได้ยินเสียงสวดมนต์
อ๋อ กูอยู่วัด พอดีมาหาแม่ แต่หูมึงดีจังวะ กูว่าตัวเองออกจากศาลามาไกลอยู่นะ
รุดพยายามไม่หลุดความจริง ที่ว่าตัวเองกลัวผีขนาดไหน ก็ก็เปล่า แค่ถามดู คุณแม่ไปทำบุญที่วัดเหรอ แม้จะเป็นแค่การสวดมนต์กลางวันแสกๆ ก็ทำใจเขาร่วงลงตะตุ่มได้
มึงหมายถึงแม่กูมาทำบุญที่วัดอะไรงี้เหรอ งั้นท่านก็น่าจะได้ทำบุญถือศีลแปดทุกวันอยู่แล้วแหละ เพราะว่าท่านบวชชีที่นี่
เอ่อ โทษที กูเสียมารยาทไปหน่อย ขออนุโมทนาแล้วกัน
เฮ้ย ไม่ดี แค่ถามเอง คิดมากไปได้ กูมาหาแม่ทุกวันหยุดอยู่แล้ว มีเรื่องเครียดหรือไม่มีก็มาเยี่ยมตลอด วีคหน้ามาด้วยกันก็ได้นะ
กูกับมึงไม่ได้สนิทกันไม่ใช่หรือไง
ก็ไม่เห็นเป็นไรเลย อยู่ๆไปก็สนิทกันเองแหละ เนี่ยที่จริงเดี๋ยวแก๊งกูก็มาด้วยประจำ แต่วันนี้พิเศษหน่อย กูมาทำบุญวันเกิดเลยตั้งใจจะมาขอให้ท่านอวยพรโดยเฉพาะ คืนนี้เลยกะว่าจะไปแดกเหล้ากับเพื่อนทีหลัง
อ๋อนี่เอง ตัวอย่างของคำว่าวัดก็เข้าเหล้าก็แดก รุดพยายามสงบท่าที เรื่องที่เขาเกิดวันเดียวกับไอ้ยิ้มหวานนี่ บางทีโลกนี้ก็ไม่มีเหตุผลเอาเสียเลย
เฮ้ย เพิ่งเคยได้ยินมึงเล่นมุกกับหูไอ้เชี่ยอย่างได้ วันเกิดปีนี้ complete ละ
โอเวอร์ไปไหม เมื่อกี้กูหลอกด่า ไม่ได้เล่นมุกอะไรทั้งนั้น
อืมแต่ก็จริงแหละคนเราเกิดมาแค่ชีวิตเดียวแถมเป็นชีวิตที่โคตรสั้นอีก ได้ลงมือใช้ชีวิตสักครั้งต้องเอาให้คุ้มสิวะ อยากเข้าวัดก็เข้าอยากแดกเหล้าก็แดกอยากนอนกับใครก็นอนอยากเข้าสังคมแบบไหนก็เข้าไปซะ ดีกว่ายอมถูกตีกรอบแล้วอุดอู้หดหู่ไม่เป็นตัวเองอีก หรือบางทีคนบางคนไม่กล้าที่จะเป็นตัวเองด้วยซ้ำอ่ะ แม่กูบอกว่าไม่ว่าสิ่งใดที่ทำแล้วดีอ่ะสิ่งนั้นย่อมส่งผลดี หรือสิ่งใดที่ทำแล้วไม่เดือดร้อนคนอื่นสิ่งนั้นจะดีทวีคูณไปอีก เป็นกุศลติดตัวเราตลอดไป วันเกิดปีนี้เลยตั้งใจจะทำแบบที่ทำมาทุกวันก็คือกินให้อิ่มนอนให้หลับทำเรื่องดีๆ ให้ตัวเองแล้วก็คนรอบข้างเพื่อให้วันพรุ่งนี้จนเวียนไปถึงวันเกิดปีหน้ามีแต่เรื่องดีๆเหมือนเดิม
รุดนิ่งฟัง ครวญคิดทุกคำพูด เริ่มจะเชื่อแล้วว่า แม้แต่หัวข้อธรรมะ รันก็ยังเอามาพูดคุยเหมือนเดิมเป็นเรื่องปกติได้ มึงดูอยู่กับปัจจุบันมากกว่าที่คิดนะ
หมายความว่าไงเนี่ยก็ใช่ดิ คนเราถ้ามัวแต่ไปพะวงถึงอดีตหรือเอาแต่มองไปข้างหน้าจนลืมปัจจุบันเนี่ยมันจะไปมีความสุขได้ไงวะ
รุดระบายยิ้มผ่อนคลาย จะว่าไปรันก็พูดถูกทุกอย่าง วันคล้ายวันเกิดมีแค่ครั้งเดียวในหนึ่งปี คนเราควรทำแต่เรื่องดีๆ เพื่อเป็นกุศลให้ตัวเอง แม้รุดจะยังวางเฉยเรื่องย่ำแย่ ทั้งในอดีตและอนาคตอันใกล้ไม่ได้ แต่ถึงอย่างนั้นก็ขอภาวนาให้วันนี้มีแต่เรื่องที่เขาปรารถนา จะให้ตัวเองมีความสุขสักครั้ง กูมีอะไรจะบอกมึงวะ
กูนึกว่ามึงตัดสายไปแล้วไหนว่ายุ่งไงวะ
เอานะ จะฟังไหม
โหยบ้านี่ฟังสิครับฟังฟังฟัง
กูเกิดวันเดียวกันกับมึง
เฮ้ย
จริง
อย่าล้อเล่น
หน้ากูเหมือนคนล้อเล่นหรือไง
เฮ้ย
หยุดเฮ้ยได้แล้ว
ก็ตกใจอ่ะ
แค่เกิดวันเดียวกันเองนะ
ก็ตกใจอยู่ดีปะ
ไปกินข้าวด้วยกันหน่อยดิ
ฮะ
กูเปลี่ยนเรื่องแล้วยังจะตกใจเหี้ยอะไรวะเนี่ย รันเริ่มพูดติดอ่าง ดูโต้ตอบไม่ได้ชั่วขณะ แม้รุจจะชักชวนเรื่องง่ายๆ อย่างการไปกินเลี้ยงวันเกิด สุดท้ายก็ตอบกลับมาสั้นๆว่า
เออก็ได้ ข้าวเที่ยงใช่ปะ
ไม่ตอบกูพรุ่งนี้เลยล่ะ
กูตอบมึงเร็วกว่าที่มึงดองไลน์กูอีกนะเว้ย
รุดกลั้นขำ เออ ข้าวเที่ยง เพราะตอนเย็นมึงมีนัดแล้ว หรือถ้าไม่อยากมาคนเดียวจะชวนเพื่อนมาด้วยก็ได้นะ
ไม่เป็นไรไปแค่สองคนก็พอ
โอเค ตามนั้น
แต่งานเลี้ยงตอนเย็นมึงจะมาด้วยกันไหมล่ะ
เฮ้ย จะอยากเจอกูอะไรขนาดนั้น
ไม่ใช่โว้ยกูแค่ชวนวันนี้วันเกิดมึงกับกูไง
กูไม่ชอบร้านเหล้าอ่ะ แม่งเสียงดัง ปกติชอบไปบาร์แจ๊สมากกว่า
เจ๋อคุณชายชิบหายเออ ไอ้มาร์ชก็มีกลุ่มเพื่อนบาร์แจ๊สเหมือนกัน บอกว่าเป็นเพื่อนพ่อกูเลยรู้สึกไปเองว่าบาร์แจ๊สแม่งมีแต่คนแก่ๆหรือเปล่า
ก็ไม่เสมอไป อยู่ที่ว่ามันจะไปวันไหน ถ้าไปวันอังคารที่มีดนตรีสด ก็มีโอกาสเจอวัยเดียวกันค่อนข้างสูง
มึงมีแต่เพื่อนแบบนี้เหรอวะ
แบบไหน
ที่อายุมากกว่า
ไม่หรอก ที่ข้างห้องกูเขาชอบไป บางวันกูเบื่อเบื่อกูก็ติดรถไปด้วย แล้วก็เสือกชอบความเงียบของมันพอดี
แหม พูดงี้น่าลองไปสักร้านเลยวะ
ถ้าสนใจเดี๋ยวพาไปร้านที่กูไปประจำก็ได้ เขาเปิดสิบโมงเช้า คงพอจะมีข้าวเที่ยงให้มึงแดกอยู่ละ
รุดเหน็บมือถือกับหัวไหล่ การใช้น้ำมันกันฝุ่นถังน้ำมันจำเป็นจะต้องใช้สองมือค่อยๆชโลม
มึงจะไปเองหรือจะให้กูไปรับที่ไหนก็แล้วแต่เลย
อ่า มารับกูได้ไหมอ่ะ กูไม่มีรถ
ก็ได้ แต่กูมีน้องเดียนะ
เอ้า ไม่ต้องเอาเมียมาด้วยก็ได้ แค่ไปฉลองวันเกิดเอง
อ้อ โทษโทษ เอ่อ กูหมายถึงกูมีบิ๊กไบค์ไม่ใช่รถยนต์ มึงสะดวกจะซ้อนกับกูหรือเปล่าล่ะ
รุดรู้สึกว่าไอ้ยิ้มหวานเงียบไปพักหนึ่ง กำลังจะถามอีกรอบ ก็คล้ายได้ยินเสียงทำของตก ตามด้วยเสียงตอบกลับมาจากที่ไกล
สะดวกสะดวก สะดวกแน่นอน กูกูไปด้วยกูไปด้วย เอาบิ๊กไบค์คันงามของมึงมารับกูที่บ้านได้เลยจ้า